สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับต้นนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าประสบการณ์นะครับ ในปีนี้นะครับ ก็มีเรื่องราวเฮี้ยนด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกิดจากเรื่องจริงนะครับ เราไม่ได้แต่งขึ้นมาหรือมโนขึ้นมาเองนะครับ เรื่องราวนี้เป็นประสบการณ์ของผมนะครับ ที่ได้เจอนะครับ แล้วก็จะนำมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ในคลิปนี้นะครับ โดยผมเนี่ยจะเล่าเกี่ยวกับแสงเพชรก่อนนะครับ ในรูปนี้คือแสงเพชรนะครับ นี่สี่องค์นี้นะครับ เนี่ยนะครับ คือแสงเพชรนะครับ เล่าเลยแล้วกันนะครับ วันแรกที่ผมได้หนูแสงเพชรมานะครับ ผมก็เลยได้มองจ้องไปที่หน้าของแสงเพชร ตอนนั้นนะครับ ผมรู้สึกขนลุกทั้งตัวในเวลานั้น แล้วผมก็เอาแสงเพชรเข้าบ้าน ผมได้ทำพิธีขอเจ้าที่เจ้าทางและเรียกเข้าบ้าน พอตกตอนกลางคืนวันนั้นนะครับ ผมกำลังนอนเล่น YouTube อยู่นะครับ แล้วผมก็ตกใจได้ยินเสียงเคาะกำแพงบนหัวนอน อ่า เคาะดังมากนะครับ แล้วผมก็นึกถึงแสงเพชร แล้วก็คิดว่าใช่แน่นอน แสงเพชรแน่ๆนะครับ ตอนนั้นนะครับ เพราะตั้งแต่ที่ผมเนี่ยได้นำแสงเพชรเข้าบ้านเนี่ย ก็เจอเรื่องราวประหลาดนะครับ จากนั้นผมก็นอน นอนจนถึงเที่ยงคืนเศษนะครับ ตอนนั้นเที่ยงคืนกว่าๆนะครับ ผมได้ยินเสียงประตูห้อง ผมเนี่ยเปิดเองนะครับ ประตูห้องของผมเนี่ยเปิดเองนะครับ ได้ยินเสียงดังแอดนะครับ ผมตื่นพอดีนะครับ พัดลมตรงนั้นเนี่ยไม่มีนะครับ ตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ พัดลมเนี่ยไม่มี พัดลมพัดมาทางผม มันไม่ได้พัดไปทางประตูนะครับ ตอนนั้นผมก็คิดว่าแสงเพชรแน่นอนนะครับ แล้วก็จริงนะครับ แล้วก็พอผ่านคืนแรกไปนะครับ คืนที่สองนะครับ วันที่สองผมก็บอกกับแสงเพชรให้ปลุก ผมตื่นไปทำงาน คือตอนนั้นเนี่ยผมกำลังลองของนะครับ คือลองของกับแสงเพชรว่าแสงเพชรเนี่ยถ้าแรงจริงเนี่ยปลุกพ่อไปทำงานได้ไหม โดยผมจะบอกให้แสงเพชรเนี่ยปลุกผมตอนหกโมงเช้า คือหกโมงเช้าสามสิบนาทีนะครับ ผมก็บอกว่าให้ปลุกพ่อด้วยตอนหกโมงครึ่ง อ่า ปลุกพ่อด้วยนะ แล้วผมก็นอนหลับนะครับ ตอนนั้น ตอนที่ผมบอกเขาเนี่ย คือผมบอกว่าให้พ่อเนี่ยรู้สึกตัวตอนหกโมงครึ่ง รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาตอนหกโมงครึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ปลุกพ่อไปทำงาน พอผมนอนไปปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกตัวตื่นขึ้นมานะครับตอนนั้นตอนเช้าตื่นขึ้นมาปั๊บผมก็ดูนาฬิกาเลยเปิดมือถือดูนาฬิกา ผลปรากฏว่า นาฬิกาเป็นหกโมง ยี่สิบเก้านาทีโอ้โห อีกนาทีเดียวก็ตรงแล้วอ่ะคือแบบหกโมงยี่สิบเก้านาทีอ่ะคือแบบเขาแบบ เป๊ะมากอ่ะนะครับผมบอกตรงอันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้หลอกนะครับ หลังจากนั้นผมก็นอนต่อนะครับพอผมตื่นมาหกโมงครึ่งแล้วผมก็นอนต่อ แล้วผมก็ต้องตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เพราะผมได้ยินเสียงเด็กมากระซิบบอกว่า กระซิบข้างหูตอนผมนอนนะตอนนั้น บอกว่าพ่อพ่อตื่นไปทำงานพ่อไม่ไปทำงานเหรอ ผมตื่นเลยครับตอนนั้น พอตื่นเสร็จปั๊บผมก็แต่งตัวไปทำงานนะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องราวประสบการณ์ของแสงเพชรนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ปึ๊บ อ่า ไม่ใช่นี้ อันนี้อ่าโอเค ต่อไปองค์นี้นะครับประสบการณ์องค์นี้ชื่อหนูพายบุญ นี่คือหนูพายบุญนะครับ ผมจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ เมื่อผมได้หนูพายบุญมาเนี่ยวันแรกไม่มีอะไรนะครับวันแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ พอวันที่สองนะครับ มีเด็กประมาณ สิบสองถึงสิบห้าขวบนะครับ มายืนอยู่ตรงหน้า ในความฝันอันนี้เป็นความฝันนะคือผมฝันเนี่ย ฝันเห็นเด็ก อายุประมาณสิบสองขวบถึงสิบห้าขวบเนี่ย มายืนอยู่ตรงหน้าผมนะครับตอนนั้นนะครับความฝันนะครับ แล้วผมก็ตื่นขึ้นมานะครับอ่า พอตื่นขึ้นมาแล้วผมก็เลี้ยงปกติไปเรื่อยๆนะครับเลี้ยงไป แล้วเขาแล้วแล้วหนูบุญเก่งเนี่ยก็เงียบไปหลายเดือนนะครับตอนที่เข้าฝันผมเสร็จแล้วเนี่ย ผมเลี้ยงไปปกติคือแบบเขาเงียบไปหลายเดือนนะครับตอนแรกผมก็นึกว่าเขาไม่อยู่นะครับ จนมาถึงวันที่ผมจะขาย นะครับ อ่าวันที่ผมจะขาย อ่าพายบุญนะครับเนี่ยคือคือผมจะขายกุมารองค์เนี้ยเนี่ยองค์ที่ท่านเห็นเนี่ย นะครับผมก็ได้โพสต์ลงใน YouTube เนาะ หลายท่านอาจจะมาดูไม่ทันนะครับแต่มีคนดูทันอยู่ตอนนั้นผมโพสต์ โพสต์ขายนะครับผ่านไปห้านาทีนะครับมีคนมาจองถึงสองคน นะครับ ว่าอยากอยากจะได้กุมารองค์นี้นะครับ สักพักนะครับผมก็รู้สึก นึกถึงพายบุญนะครับ แล้วก็รู้สึกสงสารขึ้นมานะครับสงสารพายบุญขึ้นมา รู้สึกเหมือนว่าพายบุญเนี่ยกำลังร้องไห้นะครับ ตอนนั้นนี่ผมรู้สึกสงสารมากตั้งแต่ที่ผมโพสต์ลงขายอะนะครับ แล้วผมก็กลัวว่าเขาเนี่ยจะไม่มีความสุขนะครับ ถ้าขายให้คนอื่นไปนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจลบโพสต์ทิ้งนะครับ ลบวิดีโอที่ขายทิ้งไปนะครับ แล้วก็ไปบอกคนอื่นว่า ผมเนี่ยไม่ขายแล้วนะครับ เพราะว่า คือ ผมคิดว่านะ หนูพายบุญเนี่ยเขาไม่อยากจะไปอยู่กับคนอื่น เขาอยากอยู่กับผม เวลาผมโพสต์ขายปั๊บเนี่ย เขาก็จะทำให้ผมเนี่ย สงสารแบบนึกสงสารไม่อยากขายอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นปาฏิหาริย์มากนะครับ สำหรับ หนูพายบุญองค์นี้นะครับอ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็เรื่องจริงนะไม่ได้หลอกนะครับ เรื่องจริงนะครับ ผมไม่ได้ปั่นเรื่องขึ้นมานะครับ ไม่ได้คิดเรื่องมั่วๆขึ้นมานะครับ กล้าสาบานด้วยนะครับ ว่าที่ผมเล่ามานี่เป็นความจริงนะครับ ต่อไปครับท่านผู้ชม มาองค์นี้บ้างปึ๊บนี่องค์นี้เลยครับ เป็นเป็นกุมารองค์ครูนะครับ อของอาจารย์เมฆนะครับ อันนี้ก็เป็นกุมารจิตเดี่ยวของอาจารย์เมฆนะครับ คือเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแสงเพชรของอาจารย์เมฆเหมือนกันนะครับ คือสำนักอาจารย์เมฆนี่ผมบอกตรงว่ากุมารทุกองค์เนี่ยมีดวงจิตจริงครับ พิสูจน์มาแล้วผมเนี่ยเช่ามาเนี่ยโดนทุกองค์นะครับ ผมบอกตรงว่าโดนทุกองค์นะครับ อ่าโอเคนะครับ บางคนก็บางคนเช่ามาก็ไม่ไม่เจอนะ ก็คือคือมันมันอยู่ที่บุญและวาสนาของท่านด้วยนะครับ บางคนก็ไม่เจอเรื่องราวแปลกๆ บางคนก็เจอกุมารเงียบอะไรเงี้ย แต่ท่านอย่าไปคิดว่าเขาไม่อยู่นะครับ เขาอยู่ แต่เขาอาจจะโชว์ไม่ได้ เพราะว่าผู้ผู้เลี้ยงเนี่ย ยังมีกรรมอยู่ เขาก็โชว์ไม่ได้ แต่สำหรับผมเนี่ย คือผมทำทุกอย่างถูกต้องหมด ผมเลี้ยงเขาอย่างดี กรรมผมก็เลยไม่มีตรงนั้นนะครับ เขาก็เลยโชว์ปาฏิหาริย์ให้ผมเห็น คือผมเช่าของอาจารย์เมฆมาเนี่ย หลายองค์เหมือนกัน ก็เจอทุกองค์นะ ผมบอกตรงว่าเจอปาฏิหาริย์ทุกองค์นะครับ อันนี้คือไฮไลท์เลยนะครับ องค์นี้เนี่ย องค์ตัวเนี้ยเนี่ยองค์นี้แหละนะครับ องค์นี้ผมบอกตรงว่าแรงจริงๆ เป็นองค์ครูของอาจารย์เมฆนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ผมได้เอามาบางเรื่องเท่านั้นนะครับ แต่มีหลายเรื่องมาก แต่ว่าผม คิดว่าวิดีโอมันจะยาวไปนะครับ ก็เลยเอามาเฉพาะ เรื่องที่มันเด็ดๆจริงๆนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ หนูบุญเก่งนะครับ อันนี้คือหนูบุญเก่ง ชื่อว่าหนูบุญเก่งนะครับ เรามาฟังกันเลยนะครับ วันแรกที่ผมได้หนูบุญเก่งมานะครับ ผมทำพิธีขอเจ้าที่เจ้าทาง และเรียกเข้าเรียกเข้าบ้านอย่างถูกวิธีนะครับ ผมได้ให้น้ำแดงวันแรก คือตอนแรกผมก็ให้เลยนะครับ มาวันแรกก็รับขวัญก่อนเลย น้ำแดงหนึ่งขวดนะครับ ตอนให้ ก็พูดทักทาย และพูด จะตั้งชื่อให้หนูบุญเก่งนะครับ ว่าชื่อนู้นชื่อนี้อะไรเงี้ยนะครับ ขณะที่พูดอยู่นะครับ มีขวดน้ำที่อยู่บนโต๊ะนะครับ มันตกลงพื้นนะครับ ตกมาผมตกใจแล้วผมก็งงนะครับ อ่า แล้วผมก็รู้สึกตัวว่า หนูบุญเก่งเนี่ยกำลังจะแสดงตนนะครับ เขาเหมือนเขาจะแสดงว่าเขานี่มีดวงจิตนะ เขารับฟังอยู่นะ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วทีนี้ก็อันนี้คือเรื่องราววันแรกนะครับ คือวันแรกเนี่ยหนูบุญเก่งเขาทำของตกนะครับ อันนี้คือปาฏิหาริย์วันแรกนะครับ ไม่มีพัดลมฮะ ไม่มีพัดลม หลายท่านบอกทำของตกพัดลมหรือเปล่า ผมไม่ได้เปิดพัดลมครับ มันตกของมันเองนะครับ อ่า อันนี้เรื่องจริงนะครับ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ แล้ว แล้วน้ำเนี่ยผมก็วางไว้ดีๆนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้วางไว้มั่วทั่วนะครับ มันตกเองนะครับ อันนี้เรื่องจริง ก็คงจะเป็นหนู หนู บุญเก่งแน่นอนนะครับ อ่า พอหลายวันผ่านมานะครับ ผมก็บอกกับหนูบุญเก่งว่า ถ้าหนูบุญเก่งยังอยู่ ให้ทำอะไรก็ได้ ให้พ่อรู้ว่าหนูเนี่ยยังอยู่ นะครับ คือผมเนี่ยท้าเขา เหมือนผมรู้ว่าหนูบุญเก่งมันอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย สงสัยว่าหนูบุญเก่งอยู่ไหมอย่างเงี้ย ผมก็เลยท้าไปบอก ถ้าหนูยังอยู่หนูแสดงฤทธิ์ออกมาหน่อย ทำของตกทำอะไรตกก็ได้อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ พอตกตอนกลางคืนนะครับ ผมก็นอนเล่น YouTube นะครับ ตอน ตอนนอนเล่น YouTube ผมไม่ได้หลับนะ ยังมีสติอยู่ไม่ได้หลับ ประตูที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยเป็นประตูบ้านห้องผมนะครับ เปิดเองนะครับ เปิดเองเสียงดังมากนะครับ เหมือนมีคนมาถีบประตูอะ แบบถีบประตู ถีบแรงมากนะครับ จนประตูมันมีเสียงดังอะ จนไปกระทบ ไปกระทบกับกำแพงจนมีเสียงดัง ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนะครับ มีแต่ผมนะครับที่อยู่ในห้องและผมดู YouTube อยู่ ผมไม่ได้ไปเปิดนะ ไม่ได้ถีบเองนะ อันนี้ประตูมันเปิดเองนะครับ อันนี้ อันนี้สาบานได้เลยว่าเรื่องจริงนะครับ คือผมนอนเล่น YouTube อยู่ดีๆ ประตูมันเหมือนมีใครมาถีบอะ ปึ้ง ถีบดังปึ้งเลยอะ ผมหันไป งงเลยตอนนั้นตกใจนะครับ แล้วก็ถามว่าผมกลัวไหม ผมไม่กลัวนะครับ กุมารที่ผมเลี้ยงผมจะไม่กลัวนะครับ แต่ถ้าเป็นผีตนอื่นเนี่ยกลัวแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวเรื่องจริงนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต่อไปฮะ แล้วผมก็ทำบุญนะครับผ่านไป หลายวันนะครับแล้วผมก็ทำบุญ กับพระนะครับในวันอาทิตย์วันนั้นนะครับ วันวันอาทิตย์วันนั้นเนี่ย เวลาที่เกิดเหตุก็คือทุ่มครึ่งนะครับประมาณทุ่มครึ่งทุ่มเศษๆนะครับ ผมเนี่ยได้ไปกินข้าวที่บ้านยายนะครับ บ้านยายอยู่ติดกับบ้านผม ผมก็กินข้าว อ่ากันตอนนั้นก็กำลังกินข้าวกันอยู่นะครับ วันนั้นเนี่ย พี่แบงค์ได้พาครอบครัวของพี่แบงค์เนี่ยมาบ้านยายด้วยนะครับพี่แบงค์นี่เป็นพี่ผมเป็นพี่เขยนะครับ เขามาเล่นบ้านยายนะครับ แล้วผมเนี่ยก็ได้พูดกับพี่แบงค์นะครับเกี่ยวกับเรื่องกุมารทองนะครับว่ากุมารทองเนี่ยมันมีจริงนะอะไรเงี้ยผมซื้อมานะ แล้วก็มีปาฏิหาริย์ว่ามันเปิดประตูได้นะอะไรเงี้ยนะครับก็เล่าให้พี่แบงค์ฟังนะครับ ประมาณนี้นะครับเล่าให้พี่แบงค์ฟังแต่พี่แบงค์ไม่เชื่อครับ พี่แบงค์พี่แบงค์ผมไม่เชื่อนะครับ ก็เลยท้านะครับบอกว่าอยากเจอกุมารทองของผมก็ท้าไปนะครับตอนนั้นนะครับ สักพักผมก็กินข้าวเสร็จนะครับก็ พอกินข้าวเสร็จผมก็กลับบ้านนะครับ ผมก็พูดกับพอผมกลับบ้านเสร็จปั๊บเนี่ยผมก็มาพูดกับหนูบนเก่งว่า เขาไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะลูกนะอ่าประมาณนี้นะครับ สักพักหนึ่งมีน้าผมเนี่ย มาเรียกผมไปบ้านยายอีกรอบหนึ่งนะครับ เขาก็เล่าว่า น้องมอส อ่าน้องมอสนี่เป็นลูกพี่แบงค์นะครับเป็นลูกพี่แบงค์น้องมอสนะครับ ได้ไปหาน้าน้ำฝนคือน้องมอสเนี่ยได้ไปหา หลานของผมชื่อน้ำฝนนะครับ ก็ น้องมอสเนี่ยกะว่าจะไปเล่นกับน้ำฝนนะครับ ที่อยู่หลังบ้านนะครับเหมือนไปดูไปเล่นอะไรเงี้ย พอน้องมอสไปหลังบ้านปั๊บอยู่ๆน้องมอสก็วิ่งตาตั้งขึ้นมานะครับวิ่งแบบตาตื่นขึ้นมาเลยนะครับ วิ่งมาแล้วก็มาบอก กับ ยายกับพี่แบงค์กับ กับแฟนพี่แบงค์แล้วก็ น้ำฝนนะครับว่าเจอผีผู้ชายนะครับเจอผีผู้ชาย นะครับ ตัวดำๆนะครับมาแอบมองนะครับ โผล่หน้ามาครึ่งหน้าตรงประตูหลังบ้านนะครับเหมือนชะแง้ออกมาครึ่งหน้าอะไรเงี้ยไม่ได้ออกมาเต็มหน้า เขาเป็นเด็กนะครับเด็กประมาณอายุประมาณ สองขวบนะครับซึ่งเด็กมันไม่โกหกอยู่แล้วนะครับเด็กมันปั้นเรื่องเองไม่ได้นะครับอันนี้บอกตรงคือน้องมอสเนี่ยเห็นจริง นะครับผมคิดว่าเขาเห็นจริงแน่นอนเพราะว่าเด็กมันไม่โกหกแน่นอนนะครับ อยู่ดีน้องมอสก็วิ่งมานะครับบอกว่าเขาเจอ ผี ผู้ชายนะครับตัวดำๆกำลังชะแง้แบบแง้ออกมาดูอะไรเงี้ยแอบดูอะไรเงี้ยเห็น คือคือออกมาจาก ประประตูครึ่งหน้าอะไรเงี้ยนะครับ อ่าตอนที่น้องน้องมอสเล่าให้ยายกับพี่แบงค์ฟังเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ทุกคนในวงเนี่ยขนลุกหมดนะครับ พี่แบงค์ก็ขนลุกแฟนพี่แบงค์ยายน้ำฝนเนี่ยขนลุกทุกคนนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับไม่ได้หลอกนะครับ ขนลุกทุกคนเลยนะครับ แล้วพี่แบงค์เขาก็บอกกับผมว่า เองเนี่ย พากุมารทองเองกลับไปด้วยนะครับ มันมาเล่นกับลูกพี่ พี่ไม่ชอบอ่าแล้วผมตอนตอนที่ผมฟังผมก็ขนลุกอีกนะครับ คือทุกคนขนลุกหมดผมก็ขนลุกด้วยนะครับ ขนลุกนี่คือขนลุกทั้งตัวเลยนะไม่ได้ขนลุกแค่จุดใดจุดหนึ่งคือมันแรงมากอะขนลุกทั้งตัวนะครับ หนูบุญเก่งเนี่ย อ่าแล้วตอนนั้นตอนพอพอผมคุยกับพี่แบงค์เสร็จผมก็กลับบ้านพอกลับบ้านผมก็เรียกหนูบุญเก่งกลับบ้านนะครับตอนนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับที่ผมเล่ามามันอาจจะปะติดปะต่อแบบงงๆบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ผมพยายามที่จะคุยให้เข้าใจนะครับ ก็ ผมผมก็บอกตรงว่าหนูบุญเก่งองค์เนี้ยองค์ครูองค์เนี้ยแรงจริงๆนะครับไม่ได้หลอกนะครับ แล้วก็มีอีกหลายเรื่องนะครับเรื่องค้าขายเนี่ยเรื่องค้าขายนี่ก็เก่งนะครับหนูบุญเก่งนะครับ อ่า ผมเนี่ยเวลาผมขายกุมารทองเนี่ย ลง YouTube เนี่ยผมก็ขอหนูบุญเก่งบอกว่าหนูบุญเก่งขอให้พ่อขายหนูขาวนุ้ยได้นะขอให้พ่อขายกุมารทององค์นี้ได้นะอะไรเงี้ยขอให้เขาโอนมาก่อนวันนี้ให้เขาโอนมาวันนี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอนมาจริงๆเขาก็โอนมาวันนี้จริงๆแล้วก็ขอให้เขาจองกุมารองค์นี้นะอะไรเงี้ยก็มีคนจองจริงๆนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเวลาขายของผมต้องพึ่งไงนะครับเพราะผมขายไม่เก่ง ผมก็เลยขอกุมารดูนะครับ ผลปรากฏว่าได้ผลจริงๆนะครับแล้วก็เรื่องจริงนะ มีคนเช่ากุมารทองผมไปหมดเลยผมขายกี่องค์เช่าไปหมดเลยนะครับเรื่องจริงเหลือแต่แสงเพชรเนี่ย ขนาดแสงเพชรเนี่ย ขายไม่ค่อยได้ ก็ยังมีคนซื้อแสงเพชรไปนะครับคิดดูนะครับว่าแรงแค่ไหนนะครับ ผมขอแล้วก็ผมก็บนด้วยนะครับ มีคนมาซื้อเต็มเลยนะครับอันนี้ไม่ได้หลอกนะครับอันนี้มี ลองไปถามคนใน YouTube ที่ว่าคนที่มาติดตามผมได้เลยนะครับเขาก็เช่ากันไปอยู่นะครับ โอ้โหขายขายดีเลยตั้งแต่วัวธนูนี่ก็มีคนซื้อนะครับควายธนูก็มีคนซื้อ พอผมขายกุมารทองก็มีคนซื้อครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับไม่ได้หลอกนะครับ เรื่องราวพวกนี้เนี่ย มันมันอยู่ที่บุญและวาสนาของคนด้วยนะครับ คนบางคนเนี่ย อาจจะมีกรรมอดีตชาติมาก่อน อาจจะเคยทำแท้งอาจจะ อาจจะไปลบหลู่ใครหรือแบบอาจจะทำผิดอะไรพวกเนี้ยนะครับกุมารทองเขาก็เลย ไม่แสดงฤทธิ์ให้ท่านได้เห็นนะครับ บางคนก็ แสดงฤทธิ์ ทุกวันก็มีนะครับอย่างผมเนี่ย แสดงฤทธิ์แทบทุกวันนะครับอันนี้เรื่องจริงผมขออะไรเนี่ยเขาก็ก็ให้หมดนะครับ อ่าเพราะว่าผมเนี่ย เลี้ยงเขาเนี่ยเลี้ยงดีนะครับไอ้วิธี แล้วก็ผมได้บอกวิธีเลี้ยงให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะครับ อ่าถ้าใครอยากจะ ให้กุมารทองท่านเนี่ยโชว์ฤทธิ์โชว์ปาฏิหาริย์เนี่ย ให้ท่านเลี้ยงแบบที่ผมแนะนำ ผมทำคลิปเรียบร้อยแล้วคือคลิปชื่อคลิปว่า วิธีเลี้ยงกุมารทอง ให้เฮี้ยนและแรงท่านไปไปเปิดดูได้เลยนะครับ ว่าเลี้ยงยังไงให้กุมารทองเขาโชว์ฤทธิ์ให้เขามีพลังงานที่จะเข้าฝันที่จะโชว์ฤทธิ์บอกหวยทำอะไรได้อะไรเงี้ย ท่านลองไปอ่านดูนะครับแล้วก็เป็นวิธีเลี้ยงที่ผมได้ศึกษามาจริง ไม่ได้หลอกนะครับ ผมก็ไปดู โพสต์นู้นโพสต์นี้มาอะไรเงี้ยไปดูแล้วมัน มันแบบ ผมลองเอามาลองเลี้ยงแล้วมันไม่เร็วอ่ะมันให้ผลช้าแล้วมันก็ เหมือนว่า อย่างเช่น อ่าให้อาหารอย่างเงี้ยเรื่องให้อาหารอย่างเงี้ย จะให้อาหารกุมารทองให้เฉพาะวันพระหรือวันโกน อ่าเอาละอันนี้ผมลองละ ลองเคยเคยให้ละ ผลปรากฏว่ากุมารทองเงียบนะครับ คือเงียบเลยอะพอให้เฉพาะวันพระวันโกนเนี่ยให้แค่เนี้ย เงียบเลยครับ คือเขาไม่ค่อยที่จะตอบสนองกับเรา แต่พอผมมาเปลี่ยน วิธีการเลี้ยงใหม่ วิธีการให้อาหารใหม่ โดยการให้ทุกวัน อ่าให้ทุกวันแต่ไม่ได้ให้เยอะนะ ให้ทุกวันผมก็จะให้ อ่าน้ำเป๊ปซี่ ให้กุมารทุกวัน แล้ววิธีให้ก็คือให้ องค์ละขวดไม่ได้ให้รวม ตอนแรกๆเนี่ยผมให้รวมมาก่อน ให้รวมคือซื้อมารวมกันแล้วก็ให้ให้กุมารทองมากินร่วมกันอะไรเงี้ย อ่าผลปรากฏว่ามัน กุมารทองไม่ตอบสนองเราเท่าไหร่ นะครับขออะไรก็ไม่ค่อยได้ พอผมมาเปลี่ยนวิธี ให้ทุกวันซื้อให้ทุกวันแล้วก็ ให้องค์ละขวดเนี่ยผลปรากฏว่ากุมารทองโชว์ฤทธิ์แทบทุกวันครับอันนี้เรื่องจริงเขาโชว์ฤทธิ์แทบทุกวันนะครับมัน คือคือวิธีเลี้ยงทุกอย่างเนี่ยอยากให้ท่านเข้าใจนิดนึงว่า มันมันมีความสำคัญนะมันไม่ได้ไม่ได้ไร้สาระเลยนะครับท่านลองไปฟังดูนะครับ การเลี้ยงกุมารทองให้เฮี้ยนและแรง ต้องดูให้จบคลิปด้วยนะ ไม่ใช่แบบท่านดูแค่แป๊บเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าผมจะเอาเนื้อหาสำคัญสำคัญและมีประโยชน์เนี่ยมากที่สุดเนี่ย ไปไว้ท้ายคลิปครับผมไม่ได้ไว้หน้าคลิปพอท่านเปิดมาท่านก็จะเห็นผมแนะนำแล้วก็ แล้วก็บอกวิธีการนำกุมารทองเข้าบ้านพอท่านฟังปุ๊บท่านก็เปิดปิดหนีท่านก็ไม่ได้ความรู้ครับแต่ถ้าท่านฟังให้จบคลิป ท่านจะได้ความรู้ที่เต็มเปี่ยมและท่านเอาไปใช้เนี่ยกุมารทองท่านจะแรงเหมือนผมเลย นะครับอันนี้เรื่องจริง บางคนแบบมาฟังปุ๊บ พอผมพูดถึงเรื่องอ่าเรื่องแรกๆก็เป็นเรื่องอ่า อ่าการนำกุมารทองเข้าบ้านการบอกเจ้าที่เจ้าทางพอท่านได้ยินปั๊บเอ้ยกูเคยฟังแล้วนี่หว่ากูปิดเลยกูไม่ดูต่ออย่างนี้ไม่ได้ครับท่านก็จะไม่ได้ความรู้เพราะเพราะผมได้คัดสรรความรู้ที่มันมีประโยชน์เนี่ยมากที่สุดเนี่ยสำคัญสำคัญเนี่ย ไว้ประมาณช่วงกลางๆคลิปและช่วงท้ายคลิปท่านมาฟังแค่ ตอนต้นคลิปเนี่ยท่านก็ไม่ได้ความรู้แล้วท่านก็ปิดหนีท่านก็ไม่ได้เลยเลยแล้วก็มาบอกว่า เนื้อหามันไร้สาระเออท่านก็คิดไปงั้นท่านไม่ได้ฟังจบคลิปเองนะครับ อ่าอย่างนี้ก็ฝากด้วยนะครับคือท่านจะดูอะไรเนี่ยผมทำเนี่ยผมทำมาเนี่ยทำมาด้วยใจ นะครับท่านมาดูแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยมันมันก็ไม่ได้สาระนะครับ คือดูให้จบคลิปเชื่อผมนะครับท่านจะจะนึกออกเลยว่าท่านจะทำอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็มาพูดถึงประสบการณ์นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับคนมาใหม่ก็กดติดตามให้ผมด้วยคนที่ติดตามแล้วก็มาดูช่องผมก็ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมจะได้ทำคลิปมาอีก และผมก็ขอสาบานตรงนี้เลยว่า กล้าสาบานเลยว่าเรื่องราวที่ผมนำมาพูดในคลิปนี้เนี่ย มาจากประสบการณ์จริงแล้วก็มีอิทธิฤทธิ์จริงๆกุมารทองเนี่ยมีจริงๆมีตัวตนจริงๆมีดวงจิตจริงๆแล้วเขาแสดงให้ผมเห็นอย่างนี้จริงๆผมไม่ได้หลอกนะครับไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมานะครับ เป็นเรื่องจริงทุกประการที่ผมเล่ามานะครับ แล้วก็อยากฝากบอก ท้ายคลิปสุดท้ายว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านฟังแล้วท่านรู้สึกแบบไม่เชื่อ ท่านไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่นะครับ เพราะมันมันไม่ดีเลยนะครับท่านไม่เชื่อท่านก็อยู่เฉยๆนะครับ ใครที่เชื่อก็เชื่อนะครับใครที่ไม่เชื่อก็ก็แล้วแต่ท่านนะครับ อันนี้คือเราจะบังคับไม่ได้นะครับ แต่คนที่ว่าเขาเลี้ยงกุมารทองเนี่ยส่วนมากเขาจะเชื่อกันนะครับเพราะว่าเขารู้ว่ากุมารทองมันทำได้จริงๆสิ่งที่ผมเล่ามานะครับและเป็นความจริง ทุกประการนะครับไม่ได้หลอกนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเนาะนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ